กิจค่ะ สวัสดีค่ะคุณปีเตอร์
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าพบกันเป็นประจำนะครับ ตอนนี้แฟนคลับเยอะมากเลยนะครับสำหรับรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
หลายเรื่องเลยนะครับ ผมเองเวลานั่งคุยสนทนากับดรเนี่ยก็ได้มุมของเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคดีความแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือ
เราจะคุยเริ่มต้นเรื่องอะไรกันดีครับ
ก็คือเรื่องปรปักษ์ที่ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ
ครับอ่าเป็นเป็นเรื่องต่อจากคราวที่แล้วเรื่องที่ปรปักษ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือพออย่างที่บอกว่าแพทย์ได้คำพิพากษามาเอาเป็นคำสั่งมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการไปยื่นขอแก้ไขเลขนะคะ
ฮะ ครับ
ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยสำนักงานที่ดินก็มีการรังวัดอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
รังวัดรอบนี้เป็นการรังวัดออกโฉนดนะคะก็คือโฉนดสมัยอำแดงเนี่ยเราไม่มีแล้วแหละนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ตรงนี้ก็จะต้องเป็นขั้นตอนการขอออกใบแทน
อืม
นะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาแสดงกับทางสำนักงานที่ดินก็คือแผนที่พิพาท
ครับ อืม
นะคะ ก็จะมีแผนที่พิพาท คำสั่งศาล แล้วก็หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะกรณีของแพทย์เนี่ยดันเป็นกรณีพิเศษก็คือมีการแก้ไขเลขโฉนดด้วยนะ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องเอาตรงนั้นมาแนบให้เขา
อืม
ทีนี้ตอนนั้นเขาก็บอกแพทย์ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเขาจะนัดรังวัดก่อนละกันนะคะแล้วก็ในวันรังวัดเนี่ยแพทย์ก็ไปรับเอกสารที่แก้ไขเนี่ยแล้วก็นำมาให้เขาอีกทีหนึ่งทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าพอถึงวันรังวัด
ครับ อืม ครับ อืม
รังวัดที่จะออกโฉนดใหม่นะ คือตอนนี้ศาลสั่งให้เราได้ที่ดินแหละนะคะ
อืม ฮะ
ตรงที่เป็นรั้วบ้านเราไม่มีปัญหา
ครับ
นะคะ แต่ตรงบริเวณที่เป็นบ้านที่เขาปลูกล้ำเข้ามาในโฉนดแปลงนี้เกิดเรื่อง
ครับ อืม
นะคะ
เรื่องคือ
เรื่องคือว่าเจ้าพนักงานของของที่ดินนะคะเขาเรียกว่าฝ่ายรังวัดเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็ต้องไปรังวัดสอบเขตแล้วก็ปักหมุด
ครับ อืม
เพื่อจะออกโฉนดนะคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วหมุดอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะ
ครับ
ก็มีปัญหาอยู่หมุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหมุดอันเนี้ยไปอยู่บนปูน
อืม
ปูนที่เขาเทค่ะ ตรงเหมือนกับเหมือนกับชายคานอกบ้านนะคะของเขาอะ
ครับครับ
ซึ่งเขาเนี่ยก่อเป็นเอ่อเป็นอิฐอิฐมาหน่อยนึงนะคะแล้วก็ต่อด้วยกระเบื้อง
ครับ อืม
กระเบื้องหลังคาที่เป็นลอนคู่
ครับ
แล้วก็กั้นเป็นกระจกไง
อืม
นะคะ ก็คือเขาก็กั้นออกมาพูดง่ายๆก็กั้นยื่นออกมานะคะ
ครับ อันนี้คือมองมองภาพตามคล้ายๆว่าคือที่พื้นที่เนี่ยก็เลยหมุดออกมาด้วย
เลยเลยเลยออกมาแล้วไงคะเลยออกมาแล้วทีนี้เนี่ย
ครับครับครับ
คือเรียกว่าของเขาทั้งหลังที่ก่อสร้างมาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าก็คือล้ำหมดทั้งหมดคือเขาเขาสร้างออกมานอกโฉนดของเขาพูดง่ายๆนะคะ
ครับ อืม อืม
ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงว่าหมุดเนี้ยนะคะ ดันไปอยู่บนเอ่อบนปูน
ครับ
นะคะ เขาก็คือตอนแรกเนี่ยแพทไปตอนเช้าเนี่ยแพทนัดในช่างรังวัดแล้ว เขาก็ไปกันประมาณสี่คน
ครับ
นะคะ แล้วก็มีเด็กที่ที่ช่วยเอ่อหมายถึงว่าพ่อแม่ของของเพื่อนแพทเนี่ยนะเขาก็เตรียมที่จะเอ่อนำชี้เขตอะไรเตรียมขุดนะเพราะเขาจะต้องขุดแล้วก็
ครับ
ปักหมุดเขา ในช่างรังวัดเขาก็บอกว่าให้เราเตรียมปูนไว้ด้วยนะคะแพทก็บอกให้เขาเตรียมปูนคอนกรีตผสมเสร็จเลยก็คือจริงๆแล้วมันก็จะมีปูนประเภทว่าเขาผสมทรายผสมอะไรมาแล้วนะคุณ
ครับ ครับในการปักหมุดนะเพื่อจะเทลงไป
คุณใส่น้ำอ่าใช่ใช่
ครับ
คุณใส่น้ำปั๊บคุณก็สามารถจะใช้ได้เลยไม่ต้องไปหาทรงหาทรายมาอันนี้ก็
ครับ
ลูกหนึ่งก็ ราคาก็พอๆกันนะเสร็จแล้วเขาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วปรากฏว่า
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยแพทก็ต้องวิ่งไปเอาคำสั่งศาลที่แก้ไขก่อนนะแล้วก็ตามเข้ามาพอตามเข้ามาเนี่ยพอแพทเดินเข้ามาเนี่ยก็ก็เห็นบรรยากาศแล้วว่าก่อนหน้าเนี่ยเพื่อนแพทก็โทรบอกแล้วว่าวุ่นวายแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันมี
ครับ อืม อืม ความวุ่นวายมีอะไรบ้าง
ก็ พวกเขาก็เหมือนมาลุมล้อมอะ
ครับ
ลุมล้อมว่าทำไมอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นจะมีหมายศาลมาไม่เห็นมีอะไรมาอยู่ๆคุณมาปักหมุดอะไรประมาณนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการ
อืม อืม ครับ
ทะเลาะกันมาแต่ว่าทางฝ่ายพ่อแม่ของเพื่อนแพทเนี่ยก็ก็แบบแก่แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปโต้เถียงอะไรกับเขาทีนี้เข้าออกบ้านก็ลำบากนะพวกเขาก็เหมือนกับว่า
อืมอืม ครับ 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 อืม
คือโหฮาป่าอะไรประมาณนั้นก็แล้วนี้ตอนที่แพทเข้ามานะเขามาในขณะที่เขากำลังปักหมุดปักหมุดเนี่ยสองหมุดที่แพทเห็นเนี่ยไม่มีปัญหาละแต่หมุดที่อยู่บนปูนเนี่ยมันมีเรื่องแน่นอน
ครับ อืม อืม อ่า ครับ อืม อืม
พอแพทเดินเข้ามาเขาก็แบบพูดจาไม่ดีตะโกนกึ่งกึ่งจะด่าแบบแบบเหมือนด่าเราแต่ว่าแพทก็แค่หันไปมองนะคะแล้วก็บอกกับตัวเองคือจริงๆเพื่อนแพทอะรู้แล้วแพทจบช่าง
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
ไอ้เรื่องทะเลาะวิวาทตีรันฟันแทงปัทภรก็ผ่านมาหมดนะคะ
แหม่นะฮะ
เรื่องแค่นี้มันมันเราไม่ได้มองเรามองที่ว่าเฮ้ย
ครับ
เราทำในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ
มันไม่ถูกใจคุณหรอกเพราะก็คุณก็สร้างลุกล้ำที่เขาเข้ามานะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าอยู่กันแบบสงบสงบก็คงไม่มีปัญหาจนกระทั่งเขามาร้องแล้วแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ศาลสั่งให้ที่ดินเป็นของเขาแล้วด้วย
ครับ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
พอเขาแบบโหฮาโวยวายนู่นนี่นั่นน่ะนะคะแล้วเขาก็ถือโฉนดมาดูว่าเนี่ยเขามีโฉนดเขาก็บอกว่า
อืม ครับ
เอาละหมุดอื่นน่ะจบไปปักได้ไปนะสองหมุดคือปักนอกรั้วบ้านหมุดที่สามเนี่ยแพทบอกว่าหยุดไว้แค่ตรงนี้
อืม อืม เออ
เพราะว่า ถ้าเราขืนทำต่อไป
อืม
เราจะต้องเจอข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ยคำสั่งศาลเนี่ยก็สั่งให้เราทำก็จริงนะคะแต่ว่าแพทเองแพทก็ต้องการจะเซฟในช่างรังวัดกับ
ครับ อืม
กับกลุ่มพวกเขาด้วยนะคะสี่ท่านเนี่ยแพทมีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อไปเขาเรียกอะไร
ครับ
ไปทะเลาะกันหรือไปมีปัญหาตรงนั้น
ไป ไปเสี่ยงที่เหตุที่จะเกิดการทะเลาะได้
ทะเลาะมันทะเลาะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขาก็โวยวายแบบเหมือนกับว่าคือคือเขาเห็นแพทเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็
อืม
เออเหมือนกับ จะเรียกว่าอะไรเนี่ยข่มขู่ประมาณนั้น
อืม แล้วสรุปว่าลดแรงเสียดทานได้ไหม
ก็แพทก็บอกว่าเลิก
อืม
แล้วเดี๋ยวแพทไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันก่อนว่าวันนี้
อืม ครับ
เราไม่สามารถจะปักหมุดหมุดนี้ได้นะและจริงๆพอเราปักหมุดไม่ได้เนี่ยโฉนดก็ออกไม่ได้นะนายช่างก็ทำงานต่อไม่ได้
ครับ อืม อืม อืม
เขาก็คือเขามองหน้าแพทแล้วแล้วแพทก็มองหน้าทุกคนว่า
ครับ
โดยตรงนั้นเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจนะจะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดนะอยู่ที่แพทไง
อืม
แต่แพทคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องไปเอาชนะค้าคานกันตรงนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเขาต้องไปแจ้งความว่าเราทำให้เขาเสียทรัพย์คือเรื่องนี้แพทเจอมาบ่อยๆนะคะ
ครับอืม เพราะว่าอยู่บนพื้นปูนเขาน่ะ
ใช่อยู่บนพื้นปูนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุตินะคะ
ครับ เขาล้ำมาก็จริง
จริงแต่ว่าถามว่าในเมื่อกฎหมายเป็นระบบกล่าวหาเขาแจ้งว่าคุณทำให้เสียทรัพย์กว่าที่คุณจะไปพิสูจน์นู่นนี่นั่นคุณตกเป็นจำใช่คุณตกเป็นจำเลยแล้ว
ครับ อืม ว่าเสียไม่เสียนะฮะ ครับ
แล้วไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปเสี่ยงแพทย์บอกคุณไว้เลยนะคะว่ากรณีอย่างเงี้ยแพทย์เคยเตือนลูกความ
อืม ครับ
แล้วไม่ฟังสุดท้ายตอนนี้เขาตกเป็นจำเลยอยู่แล้วค่ะ
อืม
โดนไปแล้วแพทย์บอกว่าอย่าไปทำร้ายของเขานะ
ครับ อืม
ของเขาแต่มันอยู่ในที่เราก็จริงคุณก็ไม่มีสิทธิ์นะคะพอวันที่แพทย์ขึ้นไปบนโรงพักเพื่อจะไปแจ้งความคือแพทย์บอกว่าเอาอย่างนี้เราแยกย้ายกันแต่เพียงเท่านี้นะคะคือคือจะอะไรก็แล้วแต่ในช่างรังวัดเนี่ยพี่เขาก็น่ารักนะพี่เขาก็บอกว่าทนายเอาอย่างนั้นใช่ไหมคือแพทย์รู้ว่าถ้าแพทย์ดึงดันจะทำเนี่ยเขาก็ต้องทำเพราะเขาถือว่าเขาทำตามคำสั่งศาลทำตามหน้าที่แต่ถามว่ามันไม่คุ้มอ่ะในในความรู้สึกของเราเรามองว่าไม่คุ้มนะอย่าทำดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวแพทย์ไปลงบันทึกประจำวันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยขอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับ อืม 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 ครับ อืม
นัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งให้เขามาเป็นพยานนะคะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องทำตามคำสั่งศาลอันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุด
ครับ
พอแพทย์ไปที่โรงพัก
ครับ
นะคะก็ไปลงบันทึกประจำวันแพทย์ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่า
อืม
เป็นอย่างนี้นะคือศาลเนี่ยสั่งให้เราได้ที่ดินแล้วโดยการครอบครองปรปักษ์เรามีคำสั่งศาลมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาปักหมุดปรากฏว่าหมุดอื่นก็ไม่มีปัญหาหมุดสุดท้ายเนี่ยดันไปอยู่บนพื้นปูนของเขาซึ่งแพทย์ก็ถ่ายรูปไปให้เขาดู
ครับ อืม ครับ ครับ ซึ่งพื้นพื้นปูนดังกล่าวมันก็เป็นการลุกล้ำที่มา
ลุกล้ำที่แล้วจริงๆเนี่ยมันเหมือนว่าเนี่ยถ้าเราจะต้องเจาะปูนเขาแตกแล้วแหละแต่ถามว่าแพทย์ก็บอกว่าเอางี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวแพทย์ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วเมื่อแพทย์นัดกับนายช่างรังวัดตรงกันเมื่อไหร่
ครับ
เราก็จะขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเป็นพยานให้เรานะคะว่าเราจะทำให้เขาเสียหายน้อยสุดแล้วก็จะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิมเพราะว่า
อืม ครับ
เราต้องปักหมุดยังไงเราก็ต้องปักนะคะ
ถูกต้อง ครับ
ทีนี้ระหว่างที่มีการแจ้งความกันอยู่นะคะแพทย์ก็ลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
ตำรวจเขาก็แนะนำแพทย์ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ทนายมานะคะพี่ทนายก็ขึ้นไปบนชั้นนี้เลยนะครับแล้วก็ไปขอกำลังเลยแหละ
อืม ครับ ครับ
ก็มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
อืม
ขึ้นมาแจ้งความ
ครับ
นะคะบอกว่าเนี่ยเอ่อให้มีที่เขาเช่า
อืม
เช่าเสร็จแล้วตอนเนี้ยเขาเขาสัญญาว่าจะออกตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเขาไม่ออก
อืม
จะมาแจ้งความ
อืม
ตำรวจหันไปเลยนี่ไงปรึกษาทนายเลยเอางานเข้าอีกแล้ว
<laughs> อ่ะเออ
<laughs> นะคะแพทก็ถามว่าอ่ะแล้วเป็นยังไงคะคือในตอนแรกที่ฟังเนี่ยเราก็ฟังเหมือนกับว่า
ครับ อืมอ่ะ คดีขอคำปรึกษาที่เขาอ่าเราเราเราต่อ
คือคือคือตอนที่เขามาคุยกับเราเราก็นึกว่าเขาเนี่ยให้เช่าเหมือนกับห้องเช่ากันอะไรกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่
อืม
ไม่ได้เป็นห้องเช่า
อืม
กลายเป็นการเช่าทำนา
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการตกลงกันนะคะแต่ว่าแพทมองว่าเดี๋ยวเราจะเอามานำเสนอในช่วงต่อไปดีกว่าไหมคะ
ครับ ครับนะฮะก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องของการเนี่ยเช่าช่วงหรือหรือว่ามันเป็นช่วงไหนนะคือย้ำย้ำนิดนึง
ค่ะ คือเขาน่ะให้เช่าเลยแหละให้เช่าเองเลยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการเช่าทำนา
ครับ ครับ
อ่าฮะ
นะฮะต้องพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกับรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านดรเมื่อกี้คุยกันค้างไว้ในเรื่องของที่ทางที่ดินนะฮะก็บอกว่ามีการเช่าที่ต้องต้องมีรายละเอียดยังไงนะเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ คือจริงๆแล้วเราต้องบอกว่าการเช่านานะคะการเช่านาหรือการเช่าทำนาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันมีพระราชบัญญัติหรือเขาเรียกว่ามันมีกฎหมายเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิทธิ์ที่เขาจะมีสิทธิ์เช่าเนี่ยว่าคุณจะทำสัญญากันปีสองปีสามปี
อืม ครับ
สิทธิที่จะบังคับได้ตามกฎหมายคือหกปี
ครับ
อ่าส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกสมมุตินะ
อืม คือก็มีเคยได้ยินข่าวนะบางคนพอไปเช่าที่เขาแล้วนะคือคือแบบที่เป็นคดีความเลยนะฮะพอให้เช่าแล้วเพิ่งไม่กี่วันมานี่ยังเกิดคดีแบบนี้นะเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องเรื่องนี้คือพอให้เช่าเช่าแล้วเนี่ยคือรู้สึกว่าคนไปเช่าเนี่ยทำตัวเหมือนเจ้าของที่
ที่ ค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้คนอื่นเขาก็อยากจะเช่าต่อมั่งเหมือนกับเจ้าของที่เองรู้ว่าสัญญาเช่ามีกำหนดเวลา
ค่ะ
แต่คนคนที่เช่าอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอยากอยากจะเช่าต่อแต่ว่าคือทำตัวเป็นว่าคือไม่ไม่ต้องมาเช่าหรอกตอนนี้คือที่นะเหมือนเหมือนว่าจะเป็นที่ของตัวเองอ่ะ
ก็จริง
คล้ายๆอย่างเงี้ย
ก็จริงเพราะว่าผู้ผู้ที่เป็นเจ้าของนาเนี่ยก็ส่งมอบการครอบครองให้กับเขาไง
นะฮะ อื
เขาก็คือครอบครองใช้ประโยชน์อยู่นะคะ
ม ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยหลังจากที่คุณให้เขาเช่าแล้วนะกรรมสิทธิ์ในการเช่าเนี่ยเขามีสิทธิ์ใช้สอยเต็มที่นะคะ
อืม
คุณจะไปเอ่อเข้าไปในที่เขาไปขุดไปทำอะไรไม่ได้นะคะ อ่านะคะ
อ๋อนะฮะนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
หรือค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งอย่างสมมติกรณีห้องเช่าก็เหมือนกัน
ครับ
เขาหนีไปเนี่ยนะเขาไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรคุณก็ตามแต่แล้วเขามีทรัพย์สินอยู่ในนั้นนะคะ
อืม อืม ฮะ
ทางที่ดีเนี่ยคุณต้องไปลงบันทึกประจำวันและเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะมาเปิดประตู
อ้าวอันนี้อันนี้เอาเอาบอกหน่อยบอกหน่อยก็ก็เป็นบางคนก็ไม่รู้กันจริงๆอย่าง
นะคะ ใช่ค่ะ เขาเคยมีคนมาปรึกษาแพทย์นะเรื่องนี้อ่าใช่
อ้าวอย่างอย่างห้องเช่าเนี่ยนะเป็นเป็นไงเอาเอา
ก็คือสมมุติว่าคุณมีห้องให้เช่าอ่ะนะคะแล้วเขาหนีไปแล้วอ่ะ
ครับ สมมติเบี้ยวค่าห้องไม่จ่ายรายเดือน
อ่าแล้วเขามีกุญแจติดอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
วิธีที่ดูก็คือคุณจะต้องไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมาดูแล้วก็เปิดเป็นพยาน
ครับ ครับ อืม
ไม่งั้นคุณจะเจอข้อหาทำให้เสียทรัพย์ นะคะกรณีอย่างเงี้ยคือเหมือนว่าตัวเขาไปแล้วไงแต่ถ้าตัวเขาอยู่คุณก็ต้องไปฟ้องขับไล่
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ออกแล้วคุณจะไปทำอะไรกับเขาก็ได้ไม่ใช่นะคะ
อืม
จากคดีแพ่ง มันจะกลายเป็นคดีอาญา
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
นะคะ ใช่ค่ะใช่คืออันนี้คือฝากให้คิดไว้ว่า
ครับนะฮะ ครับ
คือเราเจอเรื่องแบบนี้กันอยู่บ่อยๆแต่ว่าเหมือนกับเอามาเตือนเอามาย้ำกันนะคะว่าอย่างเขาเนี่ยน้องก็บอกแบบคนนั้นไปว่าเอ้ยอย่านะคุณอย่าไปทำอะไรเขานะคะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ตำรวจก็เตือนบอกน้องของน้องน่ะเป็นคดีแพ่งถ้าเขาไม่ออกจริงๆน้องก็ต้องไปฟ้องขับไล่
ครับ ครับ
นะคะหรือไม่ก็จ่ายเงินชดเชยให้เขาไปเท่าที่ฟังดูคือเขาต้องการเงินชดเชย
ครับ
นะคะเหมือนกับว่าอ่ะถ้าจะให้ฉันออกก็จ่ายฉันมาเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้เขาเรียกมาแต่รู้สึกว่าเขาก็เรียกไม่เยอะนะประมาณห้าหมื่นนะเท่าที่น้องเขาเอามาพูดให้ฟังเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้น้องก็ไปเอ่อคิดอีกทีแล้วกันว่าน้องจะเอายังไงน้องจะจ่ายเงินห้าหมื่นเพื่อแลกกับเวลาที่เหลือที่น้องจะเอาที่ดินกลับมาใช้ประโยชน์ไหมนะคะเพราะสมมุตินะอย่างบอกอย่างที่เขาบอกปีหนึ่งอย่างเงี้ยไร่ละพันห้านะคะร้อยไร่เนี่ยมันก็เป็นเงินแสนห้าแล้วนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มันก็เป็นเงินที่เยอะถูกไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยคือเรื่องการเช่าที่ทำการเกษตรนี่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
เช่นว่าไปทำไร่อ้อยเนี่ยนะครับหรือว่าปลูกมันสำปะหลังอย่างอย่างภาคอีสานนะคือจริงๆคือเขาไปเช่านะขอเช่า
คือจริงๆ ใช่ มันคือการเช่าแล้วอีกอย่างนึงนะมันอยู่ที่การตกลงกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณตกลงกันดีๆแล้วย้ายกันออกไปปกติก็จะไม่ค่อยมีเรื่องมีราวแต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นลงขึ้นศาลก็อย่างที่บอกนะคะว่าอย่างกรณีอย่างเงี้ยยังไงคุณก็ถูกเขาฟ้องขับไล่นะคะ
ครับ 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 อืม แต่ปรึกษาทนายหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าการเช่าเนี่ยต้องทำเป็นกิจจลักษณะเป็นสัญญาสัญญาไหม
จริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขามีสัญญานะคะสัญญาอย่างที่บอกสัญญาปีต่อปีแล้วก็เหมือนกับเขาก็เขียนไว้รัดกุมนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าคนที่เขารู้กฎหมายแล้วเขาจะใช้กฎหมายเป็นนะคุณปีเตอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สัญญาก็ไม่เป็นสัญญาหรอกนะที่ที่เราเกิดเรื่องกันทุกวันเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม คือที่ถามเนี่ยคืออย่างนี้พอดีมีคนรู้จักกันนี่แหละเขาก็เป็นคือเหมือนกับคือญาติห่างกันนะครับบอกว่าคือ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่นน้อยใจบอกเนี่ยคือปีสองปีแล้วเห็นบอกว่าคือมาเช่าที่ปลูกอ้อยแต่ไม่เคยได้ค่าเช่าอะไรเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกอ้อยได้แล้วขายได้ราคาหรือเปล่าเขาพูดแบบเหนื่อยใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้นะถ้าเกิดว่าทำเป็นสัญญาชัดเจนแล้วเขาต้องจ่ายล่วงหน้าหรือว่าวางมัดจำหรืออะไรยังไงครับ
จริงๆก็อย่างที่บอกมันเรื่องของการตกลงกันบางคนก็เออขายแล้วเขาก็จ่ายเงินกันไปบางทีก็ก็ให้เป็นข้าวบางทีก็จ่ายเป็นเงิน
ครับ ครับ อืม ครับ
คือคือเรื่องเหล่านี้อย่างที่แพทย์บอกว่ามันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วคนเช่ากับคนไม่เช่าส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกันบางทีก็เป็นญาติพี่น้องกันด้วยซ้ำไป
ครับ อ่านี่นี่นี่โดยสัญชาตญาณน่าจะคุยกันก่อนอยู่แล้วนะคือถึงถึงตัดตัดสินใจให้เช่าใช่ไหม
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะก็ต้องคุยกันก่อนใช่ใช่ใช่
ครับครับ
คือก่อนจะมาส่วนใหญ่ที่เรามาถึงของเราอย่างเงี้ยอย่างที่น้องเขาขึ้นโรงพักเนี่ยเพราะเขาคิดว่าเขาจะแจ้งความนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตำรวจก็บอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คดีอาญานะคะมันเป็นคดีแพ่งนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไปบุกรุกที่เขาสมมุตินะจริงๆเป็นที่ตัวเองที่ว่านี่แหละแต่ว่าเขาครอบครองใช้ประโยชน์อยู่นะคะ
อืม ครับ
คุณส่งมอบกรรมสิทธิ์ในการครอบครองให้เขาไปโดยสิทธิของการเช่านะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์จะใช้สอยตรงนี้นะคะขอให้ระวังนิดนึง
ครับ อืม อืม
นะคะพอหันกลับมาเรื่องปรปักษ์ที่ที่แพทไปทำเนี่ยนะคะก็คราวหน้าเนี่ยเท่าที่แพทเห็นนะคะ
ครับ อืม
ขั้นตอนต่อไปนะหลายท่านก็อยากจะทราบแล้วทนายจะทำไงต่อไปนะคะ
ครับ อืม
ขั้นตอนต่อไปแพทก็บอกเลยว่าเดี๋ยว หลังจากที่ ช่างรังวัดเขาว่างนะคะเราก็จะนัดนัดหมายกันแล้วก็ไปรับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นพยานนะคะเพื่อจะปักหมุดเมื่อปักหมุดเสร็จ
ครับ อืม ครับ เอาอย่างนี้เท่ากับว่าที่เรื่องที่ค้างไว้เนี่ยฝั่งโน้นในเมื่อดำเนินการต่อมาได้ฝั่งโน้นเขาเขามั่นใจหรือว่าถึงคือคือว่าว่าเรื่องมันจะจบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าฝั่งตรงข้ามที่ว่าลุกที่ที่เราครอบครองปรปักษ์เนี่ยแพทย์บอกได้เลยว่าตอนเนี้ยคำสั่งศาลออกแล้วว่าที่ดินที่คุณสร้างเนี่ยเป็นของเรานะคะ
ครับครับครับ ครับ อืม
ขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่ปักหมุดนะคะปักหมุดจบก็คือเอาตำรวจมานะไปเป็นพยานว่าเราเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ
ครับ อืม อืม
เขาก็จะออกโฉนด
อืม
ออกโฉนดมาเป็นชื่อของพ่อเขาซึ่งเป็นคนร้องนะคะหลังจากนั้นเราก็คงจะฟ้องขับไล่
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
ฟ้องขับไล่เนี่ยนะคะแล้วเราลื้อนะคะปฐพรเคยนำเสนอแล้วในกรณีที่คำพิพากษาใช้ไม่ได้นะคะไอ้นั่นคือรื้อตึกนะคะ
อืม ครับ ครับ โอ้บางทีก็ก็รื้อเนี่ยคือเอาง่ายๆคือก็สุดวิสัยในการรื้อ
ค่ะแต่คราวนี้รื้อได้หมดเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วปฐพรจะบอกต่อเลยนะคะว่าคุณถือโฉนดโอ้ล่อนไปล่อนมาให้เราเห็นนะคะโอ้โหโฉนดลอยค่ะไม่ติดภาระจำนองดีค่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวปฐพรก็จะเรียกร้องค่ารื้อถอนนะคะที่เราที่เราจ่ายไปแล้วนะคะเราก็จะไปฟ้องกับคุณในในส่วนที่คุณละเมิดเรา
อืมอืม ครับ
แล้วเมื่อคุณไม่จ่ายเราก็จะไปยึดที่คุณนั่นแหละไปขายทอดเอาเงินมาใช้ตรงส่วนที่เราจะต้องรื้อถอนบ้านของคุณ
อืม อืม ครับ
นะอันนี้แพทย์บอกไว้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วอย่างที่คราวที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องสำนึกนะคะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณทำอะไรนะคะจริงๆแล้ว
ครับ อืม
การที่คุณจะเอ่อเหมือนกับเอาคนมากดดันหรือว่าเอาเอานักเลงเอาเอาอะไรมาก็แล้วแต่แพทย์มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องหรอกนะคะแล้วก็ไม่มีใครกลัวใครกันแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
เราเอาตามที่เราถูกต้องนะและเราก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย
ครับ คือสิทธิ์ที่ได้ส่วนสิทธิ์ของคุณ
ใช่คุณของคุณแค่ไหนคุณก็ควรจะดูแค่นั้นใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าของคุณมีอยู่เท่านี้แล้วคุณก็ลุกล้ำคนอื่นเขาแล้วก็เหมือนกับคุณอยากได้แต่ว่า
ครับ ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรแล้วทำไมคุณไม่ไปยื่นร้องครอบครองปรปักษ์หรือคุณไม่เข้ามาคัดค้านนะเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งศาลสั่งให้เป็นที่ของเราแล้วเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องยอมรับนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่รังวัดเขาบอกว่าเนี่ยเขาขัดหมายศาลนะทนายเขาขัดคำสั่งศาลแต่แพทย์บอกว่าคือแพทย์ไม่ได้มองตรงนั้นหรอกมันมันรอมาได้ตั้งนานและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราทำให้มันถูกต้องและเซฟทุกคนดีกว่า
ครับ
นะคะเราไม่อยากให้ใครต่อใครจะต้องสมมุติไป ดันทุรังปักปักอ่าแล้วตำรวจมาจับอ่าไปขึ้นโรงพักนู่นนี่นั่น
ปัก ฮะ ครับ
ทีนี้ก็ยิ่งจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะ
จากแพ่งเป็นอาญา
ใช่เพราะนั้นอย่าทำดีกว่า
คือเสี่ยงเสี่ยงสูงเหมือนกัน
เออเขาขู่ฟอฟออยู่ตรงนั้นเลยนะเขาบอกโอ้ยเนี่ยถ้าทุบอะไรนะเขาจะแจ้งตำรวจจับข้อหาทำให้เสียทรัพย์เขารู้กฎหมาย
เสี่ยง ครับอืม ครับ
นะคะแต่ใช้กฎหมายแบบเนี้ยแพทก็ไม่แน่ใจว่าคุณถูกหรือเปล่านะคะ
ครับ
คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแพทอยากให้คุณ เคารพถึงสิทธิ์นะคะ
ครับ
คุณอยากให้คนอื่นเขาเคารพสิทธิ์ของคุณ คุณก็ควรจะเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย
อืม
เราเจอเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แพทย์อยากนำเสนอ
อืม ครับยังพอมีเวลาครับฮะ
นะคะ <laughs> ก็มีโฉนดอันนี้คุณป้าแพทเองนะคะท่านก็ไปซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่งแล้วก็โฉนดนี่ก็มีอยู่ประมาณห้าชื่อ
ครับ ครับโอ้โห
นะคะก็ซื้อมาประมาณสามสิบกว่าปีแหละ
ครับก็ก็ผ่านมาเรื่อยนะ
ใช่ค่ะก็ผ่านมาคุณป้าแพทก็อายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะก็อยากจะแบ่งแยกโฉนดนะคะ
ครับ ครับ อืม
คราวที่แล้วเนี่ยก็มีอยู่รายหนึ่งนะคะซึ่งคุณแม่เขาเนี่ยมีชื่ออยู่ในโฉนดนะคะแต่ตัวคุณแม่เขาเสีย
ครับ ครับ อืม
นะคะก็ ไปฟ้องศาล
อืม
ฟ้องศาลให้ลูกเขามาเซ็นรับรองเพื่อจะแบ่งแยกนั่นแหละ
ครับ
ปรากฏว่า
อืม
พี่ทนายท่านเดิมนะคะเขาทำทำแผนที่พิพาท
ครับ อืม
ส่งศาลนะคะ
อืม
ก็คือเอาพูดง่ายๆเขาเนี่ยขอแบ่งจากบนลงล่าง
อืม ครับ
นะคะ
ฮะ
ศาลสั่งแบ่งจากบนลงล่าง
ครับ
แต่ที่ถูกมันต้องแบ่งจากซ้ายไปขวา
อืม
นึกภาพออกไหมคะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าคำสั่งอันนี้ก็ใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่า คุณปีเตอร์ลองนึกดูสิมีชื่ออยู่ห้าคนใช่ไหมเขาเรียงกันอยู่ในแนวนี้ใช่ไหมคะอ่าเรียงคือคือจริงๆเนี่ยเขาเรียงจากซ้ายไปขวานะคะก็เป็นหนึ่ง
ฮะ ครับ ครับ
สอง สาม สี่ ห้าทีนี้พอไปตัดลงมาอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าทุกคนก็มีที่แบบ
อืม อืม เท่ากัน
อ่าอยู่ในแปลง แปลงหนึ่งก็มีห้าชื่อแปลงหนึ่งก็มีห้าชื่อนึกออกไหมคะ
ครับ
กลายเป็นปัญหา
อืม
แล้วตอนที่เขามาเจอแพทเนี่ยเขาร้องเรื่องนี้กันไปตั้งแต่ปีห้าเก้า
ครับ
แพทก็บอกอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะครับแล้วทีนี้พอแพทไปปรึกษากับสำนักงานที่ดินนะคะว่าเนี่ยแล้วจะทำยังไงเขาก็บอกว่าคำสั่งศาลเนี่ยคือถ้าไปยื่นแก้เนี่ย
อืม อืม ครับ
ปัญหาคือกรรมสิทธิ์เนี่ยคำสั่งออกไปแล้วไง
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มีชื่อคนอื่นๆอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ อันเนี้ยสิ่งที่แพททำในฐานะทนายก็คือ
ครับ อืม
ให้คุณป้าชื่อที่เขาเสียแล้วเนี่ยนะคะเขามีลูกตั้งเก้าคน
ครับ อืม
ให้หนึ่งในนั้นอ่ะร้องเป็นผู้จัดการมรดกนะก็คือไม่ต้องไปสนใจคำสั่งศาลเดิมที่คุณป้าแพทเนี่ยเขาฟ้องนะฟ้องเพื่อให้คุณไปเซ็นแล้วให้แบ่งแยกไงคะปรากฏว่าแบ่งแยกก็ไม่ได้แล้วนะคะก็ยกเลิกกันไปไม่ต้องไปสนใจแล้ว
ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะก็เป็นว่าร้องจัดการมรดกซะ
ครับ
พอร้องจัดการมรดกเนี่ยตอนนี้ก็ศาลก็ยังไม่ได้นัดไต่นะคะพอศาลนัดไต่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครคัดค้านหรอกโอ้โหปรากฏว่าคดีนี้นี่ก็แพทก็ส่งหมายเป็นปึกเลยนะคะเยอะมากนะคะเก้ารายแล้วก็
อืม อืม ครับ อืม อืม
หลายจังหวัดมากเลยนะคะแล้วเดี๋ยวคือเขาคงทราบเรื่องนี้แล้วล่ะว่าเจตนาจริงๆเนี่ยคุณป้าก็อยากจะแบ่งแยกโฉนดสักทีนึงนะคะแล้วก็คนอื่นๆก็อยากจะแบ่งแยก
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้คำสั่งศาลในการที่ร้องตั้งเป็นผู้จัดการมรดกแทนคนที่ตายแล้วมีชื่ออยู่ในโฉนดเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะดำเนินการต่อไปได้แพทย์ก็เลยบอกว่าจริงๆกรณีทำแผนที่ส่งศาลนะคะก็ต้องดูนิดนึง
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ศาลท่านก็ไม่ทราบแล้วบางทีเนี่ยมันก็เป็นความเข้าใจผิดแพทย์ก็งง
ครับ
อ้าว
เอ๊ะอย่างอย่างศาลบอกจากซ้ายเป็นขวาจากบนลงล่างบางทีศาลศาลก็จะผิดมีไหม
เขาเขาไม่เขาไม่ได้เข้าใจผิดหรอกค่ะ
ครับ
ศาลทำตามที่ทนายทำเสนอขึ้นไป
ครับ
ก็ก็เหมือนอย่างที่แพททำโฉนดผิดอย่างเงี้ย
ครับ
คือศาลท่านไม่ทราบหรอกนะคะแต่ว่าในเมื่อคุณขอมาแบบนี้หรือว่าแผนที่พิพาทเนี่ยที่เขาเอามาทำเวลาที่มันมีเรื่องกันอ่ะเขาก็ใช้แผนที่พิพาทเนี่ยเป็นหลักนะคะว่าเป็นเอกสารหมายรออะไรซึ่งศาลก็จะใช้คำสั่งตรงนี้ก็คือแบ่งตามนี้นะะคุณได้กรรมสิทธิ์ตามนี้นะก็คือตามแผนที่พิพาทที่ในช่างรังวัดทำมานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่ดินนะคะแล้วก็ในเรื่องต่างๆที่แพทย์นำมาเสนอเนี่ยก็หวังว่ามันจะเกิดประโยชน์จากจากหลายๆคนนะคะหลายๆความคิดกันนะคะว่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อะไรที่คุณควรจะทำ
อืม
แล้วอะไรที่คุณไม่ควรจะทำนะคะแล้วเกิดทำแล้วเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่นนะคะก็หลีกเลี่ยงนะค่ะ
ครับ นี่สำคัญนะ ครับเดี๋ยวนะฮะ
ก็ฝากไว้นะคะ
ครับวันนี้รายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะครับกับผมปีเตอร์เนี่ยนะฮะก็นั่งพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
บอกผู้ชมเลยนะครับว่าหลายเรื่องถ้าผู้ชมยังสนใจที่จะสอบถามเข้ามา
ค่ะ
ฮะก็สอบถามได้รายละเอียดได้แล้วก็ติดต่อที่ดรแพทย์
ได้ค่ะ
นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้รายการของเรา